ต่อไปนี้นะเราจะพูดถึงการหาพจน์ทั่วไปที่ ลำดับนั้นมีผลต่างมีค่าคงตัวนะครับ เป็นเฉพาะเป็นลำดับเฉพาะอีกอันหนึ่งนะครับเช่นตัวนี้สมมติต่อไปนี้ซับซ้อนแล้วนะ เป็นพจน์ที่เริ่มซับซ้อนขึ้นมาครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเรียนเจอตรงนี้เป็นไงครับพจน์ทั่วไปเป็นอะไรเอ่ย พอเห็นปุ๊บเห็นไหมลูก ใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนสังเกตว่าเอ๊ะมันต่างกันอะไรเนี่ย มันต่างกัน3เนาะหรือเพิ่มทีละ3นะเพิ่มทีละ3เพิ่มทีละ3ใช่ไหม ระยะเท่ากัน ผลต่าง แต่ละคู่แต่ละคู่มันเท่ากับ3เท่าหมดเลย นี่ ลำดับก็เรียกว่าลำดับที่มีผลต่าง อันนี้ครั้งที่1มีค่าคงตัวลองอีกสักอันนึง ลองดูใหม่ที่ซับซ้อนได้ไหมตัวนี้ไอ้ตัวนี้ยังไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ลองดูตัวนี้นะครับ3 5 9 15 23 33ลองสังเกตดู เบื้องต้นอาจจะดูงง เบื้องต้นลองหาผลต่างกันเลยตรงนี้ต่างกัน2ใช่ไหมครับเพิ่ม2นี่เพิ่มนะลูก เพิ่มมาอีก4อันนี้9ไป15เพิ่มมา6นี่เพิ่มมา8นี่เพิ่มมา10นะ ดูต่ออีกชุดนี้ยังไม่ผลต่างยังไม่เท่ากันนะ ไม่เหมือนตัวแรกนะนี่เท่ากันนะครับ3นี่ลองดูอีกอันนึง ต่างกันลูก2ต่างกัน2ต่างกัน2ต่างกัน2เริ่มต่างกันแล้ว นะครับ ลำดับชุดแรกเนี่ยอันนี้ตัวผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัว แต่ลำดับชุดที่2เนี่ยผลต่างครั้งที่2จึงจะมีค่าคงตัวซับซ้อนขึ้นมาหรือดูตัวนี้อีกสักลำดับหนึ่ง สังเกตนะครับดูผลต่างครั้งแรกก่อนอันนี้ได้3อันนี้5อันนี้9อันนี้15อันนี้23อันนี้33ผลต่างครั้งที่1ลองหาผลต่างครั้งที่2ที่5ลบ3แล้วคำว่าผลต่างผมเอาตัวหลังลบตัวหน้านะหลังลบตัวหน้าหรือมันเพิ่มขึ้นอะไรนั่นเอง5ลบ3เป็น2 9ลบ5เป็น4 15ลบ9เป็น6 23ลบ15เป็น8 33ลบ23ได้10ยัง ลองลบกันอีกทีนึง4ลบ2ได้2 6ลบ4ได้2 8ลบ6ได้2 10ลบ8ได้2อันนี้ซับซ้อนมากเลยเนาะอันนี้ผลต่างครั้งที่3ครั้งที่3มีค่าคงตัว นี่เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเป็นลำดับที่เป็นลักษณะ3รูปแบบนี้เราจะหายังไง ไล่แต่ไม่ซับซ้อนนะครับไม่ซับซ้อน ในผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัว ตัวนี้ผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวไหมครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่1ยังไม่คงตัวนะแต่ครั้งที่2คงตัวละ ส่วนลำดับชุดนี้ครั้งที่1ยังไม่คงตัวครั้งที่2ยังไม่คงตัวมาคงตัวครั้งที่3ต่อไปนี้เราจะหาพจน์ทั่วไปของลำดับที่เป็นลักษณะ3ชุดนี้นะครับไล่แต่ชุดง่ายๆก่อนเลย เห็นไหมครับแต่ก่อนที่จะไปหาลำดับ เป็นลักษณะนี้นะครับเราต้องตั้งข้อสังเกตอะไรสักอย่างก่อน ครูจะให้แนวคิดบางอย่างเพื่อนำไปสู่สูตรมัน ครูจะอาศัย พหุนามอาศัยทฤษฎีที่เป็นฟังก์ชันพหุนาม ดีกรีต่างๆแล้วดูผลต่างมันนะครับเช่นถ้าพหุนามดีกรี1ดูที่ผลต่างเป็นเท่าไหร่ถ้าพหุนามดีกรี2ผลต่างจะเป็นยังไง พหุนามดีกรี3ผลต่างจะเป็นยังไง ลองดูนะครับ เห็นนะคุณจะอาศัยข้อสังเกตจากความสัมพันธ์ระหว่าง ฟังก์ชันพหุนามดีกรี n กับผลต่าง ของฟังก์ชันครั้งที่ n โดยที่จะมีความสัมพันธ์ไงพหุนามดีกรี n กับผลต่างของค่าของฟังก์ชันครั้งที่ n ครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าผลต่างของ ผลต่างของค่าฟังก์ชันครั้งที่อย่าลืมนะลำดับคือฟังก์ชันนะลูก มองเป็นลำดับเป็นฟังก์ชันใช่ไหมครับ ผลต่างครั้งที่3ที่ผลต่างครั้งที่2ผลต่างครั้งที่1มันไม่เกี่ยวกับพหุนามดีกรี3ดีกรี2ดีกรี1ยังไงนะลองดูกันนะครับ เช่นครูกำหนด ให้เรียนนึกถึงอันนี้ลำดับนะลำดับหรือฟังก์ชันพหุนามดีกรี1นะดีกรี1ให้เรียนนึกออกไหม ถ้าผู้เขียนนะถ้าเขียนอยู่ในรูป y y เท่ากับอะไรลูก y เท่ากับ 3x ลบ1นะเปลี่ยน n เป็น x เนี่ยเป็น f n เป็น y นะ คือรูปเส้นตรงใช่ไหม คือเส้นตรงถ้า x y เป็นจำนวนจริงเนี่ย สมการนี่คือเส้นตรงนั่นเอง แต่เจ้าตัวเนี้ย ไอ้ฟังก์ชันตัวนี้เนื่องจากเรามอง n เป็นจำนวนเต็มนะครับเต็มบวกนะเราอาจจะเขียนถ้าเราเปลี่ยน n เป็น a นะครับเปลี่ยน a เป็น a เราต้องมองเป็น an นะ an เท่ากับ 3n ลบ1นะ คือกลุ่มคนเดียวกันเนี่ยใช่ไหมครับแต่นี้โดเมนเป็น จำนวนจริงแต่นี้โดเมนเป็นรูป เป็นกลมๆ1 2 3 4 5นะตัวนี้ถ้าเขียนกราฟมาจะเป็นเส้นตรงเส้นตรงทึบเลยนี่นะแต่ตัวนี้ถ้าเขียนกราฟมาจะเป็นจุดๆแล้วลูกเป็นจุดในแนวเส้นตรงจุดในแนวเส้นตรงจุดในแนวเส้นตรง นี่ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ตั้งข้อสังเกตนะตั้งข้อสังเกต เดี๋ยวต่อมาตัวเนี้ยต่อมาจะเรียกเป็นลำดับเลขคณิตนะลูกนะ ในข้อถัดไป เอาค้างไว้ที่นี้ก่อนเรามาดูไอ้เจ้า มองเป็นลำดับก็ได้นะลำดับ fn ก็ได้เนาะมองเป็นลำดับ fn ก็ได้ fn หรือ an ก็ได้นะครับเท่ากับ 3n ลบ1หรือมองเป็นฟังก์ชันผู้นำดีกรี1นะฟังก์ชันผู้นำดีกรี1ฟังก์ชันซึ่งโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกนะ หรือเรียกลำดับนั่นเองเนาะเอาละเราสังเกตผลต่างมันเป็นยังไง เรามาดูผลต่างนะ ดูที่ว่าถ้าดีกรี1เนี่ยนี่ดีกรี1ลูกนะ ดีกรี1ผู้นำดีกรี1ดูที่ว่าผลต่างของค่าฟังก์ชันจะเป็นยังไง ดีกรี1มาแล้ว หาค่าฟังก์ชันถ้า n เป็น1 3 1 3ลบ1ได้2ถ้า n เป็น2 3 2 6ลบ1ได้เป็น5ถ้า n เป็น3 3 3 9ลบ1เป็น8ถ้า n เป็น4 3 4 12ลบ1เป็น11ถ้า n เป็น5 3 5 15ลบ1เป็น14อันนี้3 6 18ลบ1เป็น17ได้ค่าฟังก์ชันออกมาละ ที่ลองดูผลต่างลูกนะดูผลต่างตั้งแต่มองเป็นลำดับแบบ2 5 8 11 14 17เราดูผลต่างครั้งที่1ผลต่างครั้งที่1 5ลบ2ได้3ผลต่าง5ลบ8ได้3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 สังเกตว่าผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวแล้วนะ ผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวดีกรี1เนาะ ฟังก์ชันผู้นำดีกรี1ผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวได้ความสมานมาแล้วเราจะพบว่าฟังก์ชันผู้นำดีกรี1เนี่ยจะมีผลต่างของค่าของฟังก์ชันครั้งที่1เลยนะครั้งแรกเลยเป็นค่าคงตัวละค่าคงตัวในนี้คือ3นั่นเอง เห็นไหมถ้าดีกรี1นะครั้งที่1จะค่าคงตัว นี่ตั้งข้อสังเกตหนึ่งอย่างแล้วนะต่อไปกูจะลองดูฟังก์ชันผู้นำที่มีดีกรี2ลูกเรามาดูนะเราสังเกตผลต่างมัน นะ ผู้นำดีกรี2นะนักเรียนนึกถึงอะไรลูกนึกถึงอะไรเนี่ยถ้าครูเปลี่ยนเป็น x y มองเป็น y นะ y เท่ากับ x กำลังสองใช่ไหม ถ้าครูเปลี่ยน n เป็น x อ่ะมองค่า f เป็นค่า y ค่าฟังก์ชันมอง x y เป็นจำนวนจริงมันคืออะไรลูกพาราโบลาหงายใช่ไหมพาราโบลาหงายแต่ถ้าเป็นฟังก์ชันตัวนี้ที่โดเมนเป็นเซตของที่มันเป็นบวกหรือเป็นลำดับนะ กราฟมันก็จะเป็นนะลูกจะเป็นจุด ที่เป็นอย่างนี้นั่นเองลักษณะเป็นจุดในแนวของพาราโบลาเป็นจุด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 อะเพราะว่าโดเมนมันเป็นจำนวนเต็มนะลูกนะมันจะเป็นลักษณะนี้ในแนวนี้นะลูกนะในแนวนี้ใช่ไหมครับ เป็นลักษณะนี้แต่ n ต้องเริ่มที่1นะ เป็นแนวพาราโบลาที่เป็นจุดนะนี่ตั้งข้อสังเกตนะครับตั้งข้อสังเกตไปนะ เรามาดูกันว่าผลต่างมีค่าเป็นยังไงลูกดีกรี2นะดีกรี2ดูค่าของฟังก์ชันเป็นยังไง ถ้า n เป็น1 1ยกกำลัง2ได้1ถ้า n เป็น2 2ยกกำลัง2เป็น4 3 3 9ถ้า n เป็น4 4 4 16 5 25 6 36ได้ค่าฟังก์ชันมาแล้วมองเป็นลำดับลูกลำดับ1 4 9 16 25 36ดูผลต่างครั้งที่1นี้ ผลต่างครั้งที่1 4ลบ1ได้3 9ลบ4เป็น5 16ลบ9เป็น7 25ลบ16เป็น9 36ลบ25ได้11ครั้งที่1ยังไม่คงตัวต่อไปเราดูผลต่างครั้งที่2 5ลบ3ได้2 7ลบ5ได้2 9ลบ7ได้2 11ลบ9ได้2จะพบว่าผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวแล้วดีกรี2นะ ตรงนี้เราพบว่า ฟังก์ชันผู้นามดีกรี2เนี่ย ดีกรี2หรือมองเป็นลำดับนะลำดับที่มีดีกรี2นี่นะเราจะพบว่าผลต่างของค่าฟังก์ชันครั้งที่2จะมีค่าคงตัว จะมีค่าคงตัว เห็นไหม เดาที่ถ้าดีกรี3จะเป็นไงลูก ถ้าดีกรี3จะเป็นยังไงเดาที่ เรามาดูกันนะดีกรี3นี่นะ ดีกรี3ถ้าเรามองเป็นถ้ามอง x y เป็นจริงมันคืออะไรลูกมันคืออะไรเนี่ย y เท่ากับอะไรนะ y เท่ากับ x กำลัง3ลบ1อ๋ออันนี้ผู้นามนี้ยังไม่เคยเขียน เคยเขียนแค่ลูกเคยเขียนง่ายๆคือ y เท่ากับ x กำลัง3กราฟเป็นไงนะ กราฟจะเป็น ไงลูก คล้ายดาวบนจันทร์ใช่ไหม ลบไปหนึ่งแล้วขยับไปหนึ่งขยับค่า y ไปหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันก็จะเป็นจุดในแนวลักษณะนี้ มาเขียนกราฟ ต่อมาดูกราฟเอาไว้ที่หลังนะครับเรามาพูดถึงผลต่างดีกว่า เรามาดูผลต่างของค่าฟังก์ชันกันมาแล้วนะ ดู ถ้า n เป็นหนึ่ง ถ้า n เป็นหนึ่งหนึ่งกำลังสามได้หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์ถ้า n เป็นสองสองสองสี่สองแปดแปดลบหนึ่งได้เป็นเจ็ด ถ้า n เป็นสามสามสามเก้าเก้าสาม27 27ลบหนึ่งได้26แทน n ไปเรื่อยๆ n เป็นสี่ n เป็นห้า n เป็นหก n เป็นเจ็ดจะได้ค่ามา แล้วสังเกตผลต่างลูกผลต่างครั้งที่หนึ่งไปเจ็ดลบกันใน19 37อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะ อันนี้ผลต่างครั้งที่หนึ่งอย่างนะลูกต่อไปดูผลต่างครั้งที่สอง19ลบ7ได้12 37ลบ19ได้18อาจับลบไปเรื่อยๆก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับยังไม่คงตัวดูผลต่างครั้งที่สามดูที่ที่สามครั้งที่สามเป็นยังไง ลบได้ไหมลูก6 24ลบ18ได้6 30ลบ24ได้6ปรากฏว่า ดีกรี3ถ้าดีกรี3ผลต่างครั้งที่3มีค่าคงตัว นะ เพราะฉะนั้นเราได้ข้อค้นพบดังนี้นะถ้าเป็นฟังก์ชันคู่นามดีกรี3ใช่ไหมครับหรือเราจะมองเป็นลำดับที่ยกกำลัง3นี้นะ เราจะพบว่าผลต่างของค่าฟังก์ชัน ครั้งที่3จะมีค่าคงตัว จากตรงนี้แหละจากข้อสังเกตดีกรี1ดีกรี2ดีกรี3กับผลต่างเหล่านี้ เรานำไปสร้างเป็นสูตรในการหาพจน์ทั่วไปอย่างนี้จริงๆมันเป็นทฤษฎีของมันเลยนะลูกนะ แต่เราอาศัยข้อสังเกตตัวนี้ พอดูว่า ในการหาพจน์ทั่วไปของลำดับที่มีผลต่างมีค่าคงตัวเราจะใช้ข้อสังเกตเมื่อกี้นี้โดยสมมติว่า พจน์ทั่วไปในรูปของฟังก์ชันผู้นำดังนี้เห็นไหมถ้าผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวเราจะให้ยังไงนะถ้าผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวแสดงว่า ลำดับนั้นหรือฟังก์ชันผู้นำนั้นต้องดีกรี1เนาะถ้าดีกรี1ก็ต้องเป็นนี้ลูกสมมติว่าตั้งชื่อลำดับชื่อเล่นมาเป็น an ก็แล้วกัน ดีกรี1ก็ต้องเป็นลูก an บวก b นักเรียนนึกถึงอะไร นึกถึงอะไร ดีกรี1นึกถึงเวลานักเรียนเขียน y เท่ากับลูก ax บวก b ใช่ไหม ax บวก b นี่ดีกรี1นะ x ยกกำลัง1ถ้าดีกรี2อ่ะ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c เนี่ยนี่ดีกรี2นะลูกเราก็เรียนแบบมาเนี่ยเปลี่ยน x เป็น n นั่นเอง เปลี่ยน x เป็น n ใช่ไหมครับเช่นเดียวกันถ้าดีกรี3เราก็มองไปนะลูก ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d เราก็เรียนแบบกันเลยนะครับเรียนแบบเปลี่ยน x เป็นลูกเปลี่ยน x เป็น n นะเปลี่ยน x เป็น n นั่นเอง ถูกไหมดีกรี1เนาะ n ยกกำลัง1ใช่ไหมครับ x ยกกำลัง1นะ ดีกรี1ใช่ไหมครับ a b มีค่าคงตัวนะ ถ้าผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวเราก็ต้องเป็นดีกรี2เนาะนี่นะ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก x บวก4พาราโบลาพูดง่ายๆมองเป็นตรงอ่ะจุดในแนวตรงในจุดในแนวพาราโบลา อ๋อนึกถึงนี้แล้วนะ ดีกรี2เนาะดีกรี2ถ้าผลต่างครั้งที่3มีค่าคงตัวก็ต้องถึงดีกรี3 y เท่ากับ ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d ลูก อ่านไปแบบนี้ ทีนี้ในการหาพจน์ทั่วไปหา an นะครับถ้าผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวเนี่ยนักเรียนต้องทำให้ นักเรียนต้องหาลูกหาว่า a เป็นอะไร b เป็นอะไร นะถ้าผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวนักเรียนต้องหา a หา b หา c ถ้าผลต่างครั้งที่3มีค่าคงตัวเราต้องหา A หา B หา C หา D นะครับนี่เองถ้าหา A B ได้ หาค่าคงตัวตรงนี้ได้ก็จบเอามาแทนในสมการนั่นเอง ใช่ไหมครับที่เราจะหายังไงหา A หา B หา C หาค่าคงตัวยังไงเรามาดูตัวอย่างกัน เห็นไหมลูกนะนี่เข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเราดูสมมติลำดับกำหนดมา ดูว่าผลต่างครั้งที่หนึ่งมีค่าคงตัวเราให้พจน์ที่ n เป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดลำดับที่กำหนดมาผลต่างครั้งที่หนึ่งยังไม่คงตัวแต่ไปคงตัวครั้งที่สองเราจะให้พจน์ที่ n เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดผลต่างครั้งที่หนึ่งยังไม่ครั้งสองยังไม่แล้วไปครั้งที่สามมีค่าคงตัวเราจะใช้พจน์ทั่วไปนี้ ในการเริ่มต้นสูตรเอาเรามาดูตัวอย่างกัน นะครับ ดูตัวอย่างเนาะ ในการหาค่าตัวเราจะแก้ระบบสมการนะดังต่อไปนี้นะยกตัวอย่างเช่น ลองหาพจน์ทั่วไปของลำดับต่อไปนี้ เริ่มซับซ้อนแล้วหน่อยใช่ไหมครับ ข้อสังเกตเราพิจารณาผลต่างกันเลยใช่ไหมครับ สังเกตว่าลำดับที่กำหนดให้ผลต่างเป็นยังไง ผลต่างครั้งที่หนึ่งได้3เนาะได้3ผลต่างครั้งที่หนึ่งมีค่าคงตัวละ แสดงว่าเรา ต้องดีกรีหนึ่งใช่ไหมครับเป็นผู้นำดีกรีหนึ่งหรือลำดับดีกรีหนึ่งใช่ไหมครับเราก็ให้เลย เราก็ให้เป็นจุดในแนวตรงพูดง่ายๆเราก็สมมติให้พจน์ทั่วไปเป็นดีกรีหนึ่งก็คือ an กำลังหนึ่งบวก b an กำลังหนึ่งบวก b ไอ้ดีกรีหนึ่งแล้ว n กำลังหนึ่ง นี่คือคำตอบเราถ้าเราหา ab ได้ก็จบ ถ้าหา ab ได้ก็จบเราหายังไงเราก็อ่านมันมีสอง ค่าก็มีสองสมการสองสมการเราหาจากนี่อันนี้เป็น a นะครับเราก็ใช้นี่ a 1เท่ากับ แทน a 1ไปเป็น2แทน ถ้าแทน n ได้1นะก็ได้ตรงนี้จะเป็น2แล้วก็สมมติ a 2เข้ามาแทน n เป็น2แทน n เป็น2ก็คือ5นั่นเอง เอาสองสมการแรกกันจริงๆเอาสมการไหนก็ได้นะครับแต่สองสมการแรกมันจะ ตัวเลขน้อยหน่อยอ่ะดูเรานะครับดูเริ่มเลย a 1ได้จากไหนลูกพจน์ที่1พจน์ที่1ก็แทน n ที่1นะ a 1ก็ a คูณ1ก็ได้ a ได้ a บวก b a 1เราเป็นเท่าไหร่นะพจน์ที่1เราเป็น2นะพจน์ที่1เราเป็น2ก็แทน a 1เป็น2ไป เพราะฉะนั้นสมการแรกคือ a บวก b เท่ากับ2เป็นสมการที่1จำไว้ใช่ไหมครับ ต่อมาเราจะอาศัย เอาพจน์ที่2คือ5นะครับเราก็แทน n ด้วย2เข้าไป a 2ก็เท่ากับ2คูณ a บวก b นี่นะ a 2ก็เป็นอะไรเอ่ยพจน์ที่2เราก็คือ5นั่นเอง พจน์ที่2คือ5เราได้เป็นสมการที่2คือ 2a บวก b เท่ากับ5เป็นสมการที่2เราก็ใช้ความรู้เรื่องระบบสมการ เนี่ยระบบสมการนี้เป็นอะไรเอ่ย ง่ายๆก็ไม่ต้องใช้กฎของคราเมอร์เลยนะแค่ธรรมดาใช้ความรู้ม.2 จับลบกันในสองสมการลบกัน b ก็จะหมดไปนะ b หมดไปเอา2ลบ1ใช่ไหมครับ2ลบ1 b หมด 2a ลบ 1a เหลือ a 5ลบด้วย2ก็เหลือ3เราก็จะได้ว่า a เป็นอะไรลูก a เป็น3พอ a เป็น3ปุ๊บพอ a เป็น3ปุ๊บแทน b ไป a เป็น3 b ก็ต้องเป็นลบ1เห็นไหมเราได้ ab มาแล้ว นี่เราก็มาแทนพจน์ทั่วไปตรงนี้แทน a แทน b ไปเราก็จะได้ลูก an เราเท่ากับแทน a เป็น3แทน b เป็นลบ1เราได้เป็น 3n ลบ1นี่พจน์ทั่วไปคือ 3n ลบ1เห็นไหมเพราะลำดับนี้มีพจน์ทั่วไปคือ 3n ลบ เห็นไหมลองตรวจสอบดูก็ได้นะตรวจสอบดูก็ได้จริงป่ะลองแทน n เป็น1นี้มันจะเท่านี้ป่ะ3 1 3ลบ1ได้2 3 2 6 6ลบ1ได้5นะพจน์ที่3 3 3 9ลบ1เป็น8พจน์ที่4 3 4 12 12ลบ1ได้11พจน์ที่5 3 5 15ลบ1เป็น14พจน์ที่6 3 6 18ลบ1เป็น17ตรงเลขเลย อันนี้กรณีที่ ผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัว ต่อไป ผ่านเนาะผ่านนะถ้าผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวทำแบบนี้นะต่อไปถ้าเกิดว่าดูสักตัวอย่างหนึ่ง ให้หาพจน์ทั่วไป เริ่มต้นเราดูผลต่างกันเลยผลต่างครั้งที่1เป็นยังไงลูก จับลบเลย5ลบ3ได้2 9ลบ5ได้4 15ลบ9ได้6ลบไปใช่ไหมครับยังไม่คงตัวต่อไปผลต่างครั้งที่2หาที่ ตรงนี้ได้2 6ลบ4ได้2 8ลบ6ได้2 10ลบ8ได้2ผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวแสดงว่าลูก ลำดับตัวนี้ต้องเป็นอะไรลูกหรือฟังก์ชันตัวนี้ พจน์ทั่วไปต้องดีกรี2ผลต่างครั้งที่2มีค่าตัวต้องดีกรี2เพราะถ้าดีกรี2เราก็ให้เลยกำหนดลำดับหรือฟังก์ชันตัวนี้เป็นผู้นำดีกรี2เนาะดีกรี2นะก็ต้องเป็น a n กำลัง2บวก n บวก c เราต้องหา a b c 3ตัวลูก a b c ถ้าเราได้ a b c มาก็แทนก็จบทีนี้ไอ้เจ้า a b c มันก็ต้องอาศัย3สมการ a เลยใช้ตัวนี้ลูกสมการที่1อาศัย3ตัวที่1นั่นเองตัวที่2เป็น5ตัวที่3เป็น9อาศัย3ตัวนี้ ตัวเลขน้อยดีเริ่มเลยนะครับเอา a 1ลองแทน a 1ไป a 1แทน n ที่1ไปนี่ก็ได้ a นี่ก็ได้ b นี่ก็ได้ c แต่ a 1หรือพจน์ที่1มันเป็น3แทน3ไปลูกนะแล้วสมการแรก a บวก b บวก c เท่ากับ3 ได้หนึ่งสมการละต่อไปสมการที่2เราจะเอานี้ไปใช้นั่นคือ a 2นั่นเองถ้า n เป็น2ก็จะได้เท่าไหร่ลูก a 2เท่ากับ2 2 4ก็เป็น 4a บวก 2b x บวก 2b บวก4เนาะ2 2 4 2 a 2ก็เป็น5 a 2ก็เป็น5นะครับ a 2ก็เป็น5มันก็ได้เป็นสมการที่2คือ 4a บวก 2b บวก4เท่ากับ5เก็บไว้อีกหนึ่งสมการเอา9มาก็คือ a 3นั่นเองแทน n ที่3 a 3ก็3 3 9 9a เนาะ 9a บวก 3b บวก4 a 3เราเป็น9แทน9ไปก็จะได้สมการนี้มา ที่3จากนั้นก็แก้ระบบสมการ กดคามเมอร์ก็ได้ไม่ต้องใช้เนาะดำเนินการตามแถวอะไรก็ได้ไม่ต้องใช้แก้สมการธรรมดาจับมาลบกันเลย กำจัด c ก่อนเนาะเท่ากันแน่เอา2ลบ1 3ลบ2 4ก็จะหมดไป พอเหลือ a กับ b ก็กำจัดเลย ธรรมดาแก้ลงสมการธรรมดาอ่ะเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยเอา2ลบ1สังเกตนะสมการ2ลบ1 c ก็จะหายไป 4a ก็จะเหลือ 3a 2b ก็จะเหลือ 1b 5ลบ3ก็จะเหลือ2โอเคไหม ต่อมาเอา2 3ลบกันไหม3ลบ2 3ให้นี่เป็นสมการที่4เนาะต่อมา3ลบ2 9a ลบ 4a ก็เหลืออยู่ 5a 3b ลบ 2b ก็เหลือ 1b 9ลบ5ก็เหลืออยู่4เป็นสมการที่5เห็นไหมก็2สมการ2ตัวแปรก็จับ5กับ4มาลบกัน5กับ4มาลบกันมันจะได้แล้ว 5a ลบ 3a จะได้เป็น 2a b ลบ b หมดไป4ได้2เท่ากับนี่เป็นสมการที่6ได้ละเพราะฉะนั้นตรงนี้ a จะเป็นอะไร a จะเป็น1พอ a เป็น1ปุ๊บเอามาแทนในสมการนี้ไหนก็ได้4 5ก็ได้ถ้า a เป็น1 3 1 3แก้สมการหา b b ได้เป็นลบ1พอ b เป็นลบ1ปุ๊บเอามาแทนไหนดีหา c นี่ก็แล้วกันง่ายอยู่ แทนนี้แทน a เป็น1ไป แทน b เป็นลบ1ไปเพราะฉะนั้น c เป็นเท่าไหร่ลูก c ก็จะได้เป็น3นั่นเองโอเคไหมแล้วเราได้ a b c ละจากนั้นเราก็ไปแทนนะครับแทนทั่วๆไปเรา แทน a แทน b แทน c ไปเราก็จะได้ว่า a n เราเท่ากับเท่าไหร่ลูก a n แทน a เป็น1ก็1 n กำลัง2แทน b เป็นลบ1ลบ1 n แล้วแทน c เป็น3เราจะได้พจน์ทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมครับพจน์ทั่วไปก็คือ n กำลัง2ลบ n บวก3นั่นเอง ไม่เชื่อก็ลองตรวจสอบดูเช่นลองแทน n เป็น1แทน n เป็น2ไปมันเท่าเดิมหรือเปล่าโอเคไหมอันนี้ดีกรี2ใช่ไหมครับ โอเคไหมครับ ทีนี้หมดเวลาแล้วหมดเวลา ฝากนักเรียนไปทำข้อ8ลูก ข้อ8 ทีนี้ไอ้ดีกรี3นะได้โทษทีถ้าผลต่างครั้งที่3มีค่าคงตัวเนี่ยครูยกตัวอย่างมาในหนังสือได้ป่ะ ลองไปศึกษาเองนะแต่ว่าคงจะไม่ออกข้อสอบนะมันยากเกินไปนะมันยากเกินไป ถ้าครั้งที่3มีค่าคงตัว นักเรียนไปดูตัวอย่างเองนะไปศึกษาเองหน้า อะไรประมาณหน้า12 13ประมาณนะครับ กรณีที่ผลต่างครั้งที่3มีค่าคงตัวก็จะเป็นผู้นำดีกรี3ครูฝากไปดูเองก็แล้วกันนะแล้วไปทำแบบฝึกหัดข้อ8ลูก ข้อ8เราสังเกตก่อนข้อ8เป็นยังไงดูข้อ8ที่ดูผลต่างก่อน ข้อ8ข้อ1ผลต่างไงลูก ข้อ8ผลต่างครั้งที่1เป็นยังไง4 4 4 4ผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัวนะก็เป็นฟังก์ชันผู้นำดีกรีหนึ่งนะตัวนี้ลูกตัวนี้6แล้วลูก ได้6ไหม6นี่ก็ผลต่างครั้งที่1มีค่าคงตัว ดูข้อต่อไปที่ นี่ที่2 4 6 8 2 2 2นี่ผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวแสดงว่าดีกรี2แล้วนี่ก็ทำลักษณะนี้ลูก โอเคไหม ฝากไปทำมานะ เดี๋ยวขอทำหน่อยนะลูก เดี๋ยวนักเรียนทำไปนะไอดีกรี2คุณจะมีวิธีลัดนะครับจะมีวิธีอีก2วิธีนี่ทำเบื้องต้นไปก่อนเนี่ยสำหรับตัวนี้ลูกนะ เดี๋ยวจะมีวิธีให้อีก2วิธีนะครับแต่ไล่วิธีพื้นฐานนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีตรงนี้ถ้าเรียนสังเกตดีๆจะเกิดวิธีลัดขึ้นมาฝากไปสังเกตก่อน สำหรับผู้นำดีกรี ผลต่างครั้งที่2มีค่าคงตัวนะลูกไปสังเกตนี้ สมการไหนมันเกิดอะไรขึ้นมา มันจะมีวิธีลัดเกิดขึ้น ครับ อีก2วิธีฝากไปก่อนนะลูกนะฝากไปดูก่อน เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวนักเรียนไงลูกบอกไปเดี๋ยวนักเรียนไม่จำนะต้องค้นพบตัวเองก่อนนะไม่ชี้ให้นักเรียน นะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ